หนุ่มกรรชัยยอมเล่าเรื่องที่หลายคนไม่รู้ ชมพู่รู้แล้วยังตกใจ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนไม่เคยรู้แม้จะเคยเล่าไปแล้วสำหรับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย จนกระทั่งชมพู่อารยาบอกให้พ่อเล่าอีกครั้งในรายการสามแซ่บกับเรื่องราวโดนของมนต์ดำในอดีต โดยพี่หนุ่มได้เล่าว่า แต่ก่อนพี่ติดผู้หญิงคนหนึ่งมาก บางคนก็บอกว่าไปชอบเขาได้ยังไง มีวันหนึ่งไปพบพระท่านก็ทักว่าเนี่ยโยมคนนี้โดนของมานะ พี่ก็ไม่เชื่อตลกไร้สาระ พระบอกให้ลองอาบน้ำมนต์ดูก่อนละกัน พี่ก็อ่ะลองดู ท่านเอาพวงมาลัยมาขยี้แล้วโยนลงในตุ่มน้ำสวดอะไรไม่รู้ และตักน้ำราดพี่ไป3ขัน ราดพี่ปุ๊บอ้วกพุ่งเลย เป็นสีเหมือนอิฐสีเหมือนที่เขากินหมาก พี่ก็ตกใจเกิดอะไรขึ้น ราดอีกก็พุ่งอีกจนพี่เหนื่อย ท่านบอกว่าพอละก็มาใหม่ ท่านบอกให้มา3วัน วันที่2ก็ปกติไม่มีอะไร วันที่3มาอีกก็ราดอีกไม่มีอะไร แต่ระหว่างวันที่2ถึง3พระท่านไม่อยู่ ให้พระรูปอื่นมาทำให้ แต่วันที่3ระหว่างที่พระท่านกลับมาพอดีก็บอกเดี๋ยวทำให้ ราดขันแรกก็อ้วกเป็นสีอิฐ ถามแล้วท่านบอกว่าเหมือนพี่โดนของมา เข้าทางไหนออกทางนั้น ท่านว่าแบบนั้นอาจจะเป็นมาจากผู้หญิงคนนั้นเอาให้เรากินก็ได้